สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยท้ายข่าวครับ คุยกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางสวทน่าน เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ และทางเว็บไซต์สามารถเข้ามาติดตามรับฟังและรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nannan เรดิโอ ดอท เน็ต นะครับ มีเรื่องราวข่าวสารสาระดีๆนำมาฝากท่านผู้ฟังกันเป็นประจำที่นี่นะครับ ท่านผู้ฟังอยากจะเพิ่มเติมเนื้อหาประเด็นในการร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับ พูดคุยกันในรายการสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เก้า สี่ เก้า นะครับ วันนี้ครับเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่ตอนนี้เนี่ยทุกๆภาคส่วนให้ความสำคัญกันรวมไปถึงหลายๆประเทศด้วยนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมนั่นเอง วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านมานิตธนวงศ์นะครับ ท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานสิ่งแวดล้อมจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่าน ร่วมให้เกียรติกับรายการของเรา สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มี หลายประเด็นหลายเรื่องราวเลยเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับนำมาฝากท่านผู้ฟังกันมีประเด็นอะไรกันบ้างครับ
ครับผม ประเด็นแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเป็นโครงการนะครับโครงการเพื่อพัฒนาการกำหนดนโยบายและการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของของไทยของจังหวัดน่านนะครับ
ครับ ครับ ครับ
จริงๆของจังหวัดน่านนะครับ
ครับ
เนื่องจากก็จังหวัดน่านนะครับได้ได้รับคัดเลือกนะครับจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยความร่วมมือขององค์การระหว่างประเทศนะครับคือสำนักความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมันนะครับหรือว่าหรือว่าเรียกกันสั้นว่า จี ไอ แซด กันแล้วกันนะครับ จี ไอแซด
จี ไอ แซด ครับ
ครับผมสำนักงานประเทศไทยนะครับ
อืมครับ
ได้คัดเลือกพื้นที่จังหวัดน่านที่จะดำเนินงานด้านการกำหนดนโยบายและการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ครับ
ของของไทยนะครับ
คือเขาจะมาศึกษาสภาพภูมิอากาศการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในพื้นที่ของเราเลย
เขา เขาจะมาส่งเสริมส่งเสริมให้ให้จังหวัดน่านนะครับโดยเฉพาะเริ่มที่เทศบาลเมืองน่าน
ส่งเสริม ครับ ครับ
เราเริ่มจากเล็กๆนะคือท้องถิ่นเลือกเทศบาลเมืองน่านนะครับในการจัดทำแผนแม่บทในการรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม อ๋อครับเหมือน
เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ครับ
หลายๆถ้าเป็นภาษาถ้าน้องนักศึกษานักเรียนนักศึกษาจะได้ยินก็เรื่องของ
ครับ
climate change
อ๋อ
คือคือ climate ก็อากาศ change ก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ครับ ครับ
จริงๆหลายท่านนะครับโดยเฉพาะผู้จัดรายการดีเจหลายๆท่านก็จะใช้คำว่าภาวะโลกร้อนหรือว่า global warming คือคือลักษณะเดียวกันนะครับก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดการการผันแปรของของอะไรต่างๆเช่นปริมาณน้ำฝนมากเกินไปเหมือนเหมือนปีห้าสี่ปีที่แล้วนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ ครับครับ
หรือว่าถ้าลมก็แรงไปเกินไป
อืมอืม
ครับเหมือนที่ต้นปีเราจะเห็นว่าถ้าลมพายุมาเนี่ยมันมันเกิด การสุดโต่งนะครับถ้าฝนมาก็มา
ครับ
ตกมาหนักเกินอ่า
หน้าฝนก็น้ำท่วมว่ากันง่าย
ถ้าแล้งถ้าแล้งก็
ๆนะครับ
ถ้าแล้งก็แล้ง
ถ้าแล้งก็แล้งจัดอะไรอย่างงี้เป็นต้น
แล้งจัดนะครับ อันนี้ส่งผลเนื่องจากเป็น
ครับ
เกิดจากสภาพภูมิอากาศ
ครับ
ที่เปลี่ยนแปลงนะครับทีนี้ทางทาง
เยอรมันเนี่ยนะครับ
ทางเยอรมันนะครับเขาก็สนับสนุนให้
ครับ
จังหวัดน่านกับจังหวัดระยองสองจังหวัดนะครับเลือกเอาเทศบาลเมืองแกลงจังหวัดระยองนะครับ
อืมครับ ครับ
แล้วก็เทศบาลเมืองน่านเป็นพื้นที่นำร่องสองสองพื้นที่แล้วก็ ก็จะมีส่วนกลางก็จะมีกรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานคร
ครับ
แล้วก็ ในส่วนของกระทรวงนี้ก็ก็จะจะมีจะมีกระทรวงมหาดไทยและก็ กระทรวงมหาดไทยนะครับโดยโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองจะวางแผนเรื่องการป้องกันการการวางผังเมืองป้องกัน
ครับ การรับมือกับภัยพิบัติต่าง
ในเรื่องการป้องกัน
ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างงี้นะครับ
น้ำท่วมนะครับน้ำท่วม
อ๋อน้ำท่วมเลย
น้ำท่วม ซึ่งวันที่วันที่ยี่สิบสี่
ครับ
ยี่สิบห้านี้นะครับเราก็จะจัดประชุม ที่ โรงแรมเทวราชนะครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากันยานี้นะครับ
กันยาครับวันจันทร์วันอังคารนี้ครับโดยจะมี
ครับ
โดยจะมีผู้เชี่ยวชาญจากเยอรมันนะครับ
อืม ครับ
สองท่านนะครับ
ครับ
ใครที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆก็ไปแลกเปลี่ยนได้ครับสองวันนะครับ
ไปพูดคุยกับท่านได้นะครับครับ
ก็มาจาก รัฐบาวาเรียของเยอรมันนะครับสองวันที่จะมา
อืมครับ
แลกเปลี่ยนกันเรื่องของการจัดการทรัพยากรน้ำนะครับและการป้องกันน้ำท่วมนะครับ
อืม
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยเราก็จะจริงๆแล้วในจังหวัดน่านโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านพงศักดิ์วังเสมอเนี่ยก็รับเป็นเป็นวาระของจังหวัดในการขับเคลื่อน
ครับ
การนโยบายด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปแล้วนะครับในคราวที่ประชุม ที่ ที่ จังหวัดน่านนะครับแล้วทีนี้มี
ครับ ๆ
ก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งครับมีคณะกรรมการชุดหนึ่งนะครับชุดนั้นก็คณะกรรมการก็ที่แน่ๆก็จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นที่ปรึกษานะครับ
ครับ ครับ
มีท่านอาจารย์หมอบุญยงวงศ์มิตรนะครับ
อืม
อาจารย์หมอคณิตตันติศิริวิทย์นะครับ
ครับ
มีท่านพระครูพิทักษ์นันทคุณนะครับแล้วก็มีท่าน อาจารย์หมอนิวัฒชัยสุจริตจันทร์นะครับเป็นเป็นเป็นที่ปรึกษานะครับ
ครับ
คณะทำงานก็จะมีคณะอำนวยการก็จะมีส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวหน้าส่วนราชการ
อืม ครับ
แล้วก็คณะทำงานก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็น ในในในส่วนของเทศบาลเมืองน่านสำนักข้าราชการประจำ ในเทศบาลน่าน
เรียกได้ว่าเยอรมันเนี่ยเขามีประสบการณ์ หรือว่าเขามีการจัดการ
อ่า
การบริหารจัดการน้ำที่ ที่ดีถึงในระดับโลกของเราเลยใช่ไหมครับ
เขาครับครับเขาเขา
ประเทศของเขาเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
บริหารจัดการทุกอย่าง
ที่เหมือนกับท่านอาจารย์เคย เคยไปดูงานมาใช่ไหมครับ?
ที่ที่ไปดูงานเนี่ยหนึ่งมันมันหลายเรื่องนะครับถ้าเรื่องคนเนี่ยก็คงเราคงเทียบเขาได้ยากนะครับแต่ว่าเรื่อง
ครับ ครับ
ถึงเอาง่ายๆครับเรื่องพลังงานนะครับ
อืม
เขาเป้าหมายสูงสุดของประเทศเยอรมัน คือ จะทำให้ให้โอเปกเนี่ยไม่ได้ขายน้ำมัน เพราะเขาใช้เขาใช้น้ำน้ำเอาแยกเอาไฮโดรเจนเอามาใช้ประโยชน์
อ๋อ ก็คือตอนนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะนำน้ำเนี่ยมาขับเคลื่อนยานพาหนะต่าง
ปล่อย ครับ ครับนะครับครับ
ๆ ได้แล้ว
แล้วก็จริงๆประเทศเยอรมันมีเตาปฏิกรณ์ปรมาณูในการผลิต
อืม ครับ ครับ พลังงานตรงนี้นะครับครับ
พลังงานที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยสามแห่ง แล้วก็เขาจะมี มีแผนที่จะยกเลิก แล้วก็ใช้ พลังงานไฟฟ้า แล้วก็พลังงานลมเนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
โซลาร์เซลล์เนี่ยครับ
ครับ
เอามาใช้ประโยชน์ แล้วก็ กะกะจะจะเลิกใช้เตาปฏิกรณ์ปรมาณูอันนี้คือนโยบายของเขานะครับ
อืม ของเขานะครับ ครับ
แต่ของเขาเนี่ยไปไปไกลนะครับเรื่องนี้ครับ
แล้วทีนี้เรื่องครับ <chuckles> แล้วเทื่อง เรื่องที่เขาจะมา ช่วยเราในเรื่อง ของ ของการบริหารจัดการน้ำครับ
อ่า มัน จริงๆ
เป็นยังไงครับ?
หลายครั้งครับ ครั้งก่อนก็จะเป็นทั้งครั้งต่อไปนี่จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
ไม่ว่าจะน้ำแล้งน้ำท่วมนะครับ
ครับ
แต่ก็จะต้องอาศัยความทุกทุกอย่างจะต้องอาศัยความร่วมมือหลายๆหน่วยงานที่จะต้องเข้ามาช่วยกันนะครับ แล้วถ้าเป็นครั้งต่อไปจะเรื่องการจัดการขยะมูลฝอยนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปนั่นก็จะเป็นเรื่องครับ
อืมไม่ใช่ชไม่ใช่เรื่องน้ำเรื่องเดียวนะครับ มีหลายเรื่อง
การจัดการชนิดพันธุ์ชนิดของความหลากหลายทางชีวภาพ
ครับ อ๋อ
ทุกเรื่องครับทุกเรื่องคือที่ผ่านมา
ครับ
คราวที่แล้วเรา ก็จัดไปรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นเป็นแผนกว้างๆของจากที่เทศบาลเมืองน่านสองวันนะครับ
ครับ และทีนี้ในความร่วมมือของเรา ของไทยเราเองด้วยกับของเยอรมัน หรือว่าโครงการ จี ไอ แซด เนี่ยนะครับ ทางพี่น้องในเขตเทศบาลเมืองน่าน หรือว่าพี่น้องชาวจังหวัดน่านของเรา ได้มีส่วนร่วมยังไงบ้าง แล้วก็ต้องเตรียมตัว หรือว่าต้องให้ความร่วมมือในส่วนใดเป็นพิเศษไหมครับ?
ตอนนี้คือเป็นเป็นจะเป็นการวางกรอบ
อืม
กว้างๆนะครับในเรื่องของแผนแผนงานโครงการของ
ครับ
แผนงานโครงการของ อ่าของเทศบาลเองนะครับ อย่าง หลายๆเรื่องนะครับ บางเรื่องนี้เราเองเราได้ทำไปแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ไม่ถูกต้อง อาจจะไม่ อาจจะไม่ ถูกต้องทั้งหมดนะครับ
ครับ
อย่างเช่นการลดใช้การลดใช้พลังงานนะครับ การใช้จักรยานแทนรถยนต์นะครับการการใช้รถคันเดียวให้ให้เต็มนะครับ
อืม ครับ
<laughs> แต่เราก็ใช้คนละทางเดียวกันไปด้วยกันครับ
ไปทางเดียวกันก็ไปด้วยกันอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ
หลายๆเรื่องนะครับ รวมไปถึงเรื่องการจัดการขยะการคัดแยกขยะ
ครับ อืม
นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วเนี่ย สุดท้ายก็จะเป็นภาระของ ของเราเองนะครับ ซึ่งเป็นทางอ้อม หมายความว่างบประมาณที่ใช้ในการจัดการขยะตรงนั้นก็คืองบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่มันก็คือ
ครับ อืม เงินของพวกเรานั่นแหละ
เงินเงินของเราแหละครับ
ครับ
เราก็ต้องไปสูญเสียนะครับ เยอะแยะนะครับแล้วรวมรวมถึงเรื่องของการ จัดการทรัพยากรน้ำการจัดการน้ำเสียนะครับ
ครับ
ครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันสรรพสิ่งมันเกี่ยวเกี่ยวพันกันหมด
อืม ครับ
ถ้าน้ำเสียลงไปแหล่งน้ำปุ๊บปลาก็ตายอาหาร
ของเราด้วยนะครับครับ
โปรตีนพื้นฐานก็ก็สูญสูญสูญไปด้วยอันนี้ครับเป็นเรื่องที่
อืมครับ มันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับ
ทางครับ ครับแต่ว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยจะเป็นการพูดคุยกันเรื่องของการจัดการทรัพยากรน้ำและการป้องกันน้ำท่วมนะครับก็จะมี
อืมครับ
ทั้งผู้แทนจาก จากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองนะครับจากส่วนกลางมานะครับจากของเราด้วย
ครับ
แล้วก็จะมีคณะวิจัยจากมหาวิทยาลัย เดี๋ยวนะครับพระจอมเกล้าธนบุรี
ครับ
ครับอันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องข้อมูลสถานการณ์น้ำในในพื้นที่จังหวัดน่านซึ่งซึ่ง คณะวิจัยชุดนี้เขาวิจัยอยู่ที่ จังหวัดน่านทั้งหมดนะครับแล้วก็ดูแนวโน้มของ
ครับ
ของ แนวโน้มที่การจะ การจะเป็นทะเลทรายของจังหวัดน่านด้วยเขาเขาไปถึงขนาดนั้นครับถึงขนาดครับเพราะว่าถ้าคาดการณ์ว่าถ้าจังหวัดน่าน
อ๋อ เขาศึกษาถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
ดูว่าในทางคณิตศาสตร์เนาะดูดูอาจารย์นำเสนอก็แล้วกันครับเชิงวิชาการเนี่ย
ครับ เชิงวิชาการอะไรต่าง ๆของเขานะครับ
จากข้อมูลที่ขึ้นมากับเปรียบเทียบกับสภาพปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็ถ้าปล่อยอย่างนี้เรื่อยๆก็อนาคตก็จะกลายเป็นกับทะเลทะเลเออให้ให้อืมอ่าอ่า
ๆ อาจจะกลายเป็นทะเลทรายได้ น้ำน่านของเราอาจจะไม่มีน้ำให้แข่งเรือกันเหมือนตอนนี้แล้ว
อ่าอันนี้อันนี้คือข้อทำนายเนาะถ้าเปรียบเทียบแล้วก็
อืม
ในเชิงกราวเช็คข้อมูลและเดินดูพื้นที่เนี่ย
ครับ ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นได้นะครับเพราะว่า มันก็คงจะเป็นเรื่องของอาจารย์ทางมหาวิทยาลัย
อ๋อ ผมผมเคยเห็นภาพผมเคยได้ยินว่าทาง
พระจอมเกล้า ธนบุรีครับ
ทางกลุ่มท่านอาจารย์เนี่ย ที่บอกว่านั่งเรือตั้งแต่ต้นน้ำน่านของเรามาเลย
อืม
ล่องจนมาถึงจนสุดปลายน้ำน่านนั้นเลยใช่ไหมครับ
ก็ก็ ครับนั่นก็ก็ส่วนหนึ่งครับ
ดูความลึกความตื้นอะไรของน้ำอะไร ก็คือกลุ่มของท่านอาจารย์ กลุ่มนี้นะครับ
ก็ผมว่าใช่นะครับน่าจะใช่ครับแล้วก็ใช้
อืมครับๆ
คือเป็นทีมทีมใหญ่นะครับแล้วก็จะมีใช้
หมายความว่า ถ้าเกิดว่าปล่อยให้มีการตัดไม้ทำลายป่า ไม่ช่วยกันดูแลป่าต้นน้ำกันเหมือนอย่างทุกวันนี้
อ่าครับพยากรณ์ไว้ว่า
พยากรณ์ เขา เขาบอกหรือเปล่าอีกกี่ปีครับ
<laughs> คาด คาดคาดการณ์ว่าเอออย่างอย่างครับตอนนี้คือข้อมูลครับข้อมูลที่ครับครับ
ยังยังไม่ได้บอกว่ากี่ปีแต่ว่าถ้ายังปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปเรื่อย ๆ เนี่ยแหละลูกหลานของเราต่อไปอนาคต
ครับ ครับ
อาจจะอยู่ในทะเลทรายก็ได้นะ
แล้ววันนั้น แล้ววันนั้นก็จะเป็นการ อ่านำเสนอการบริหารจัดการน้ำของเราทั้งทั้งส่วนของกรมทรัพยากรน้ำทั้งของ
ครับ อืม
ทั้งภาคของโยธาธิการและผังเมืองนะครับที่ข้างสร้าง
ครับ
หรือว่าทางทาง เทศบาลเมืองน่านนะครับ
อืมในการป้องกัน ในการรับมือกับน้ำที่อาจจะท่วมเข้ามาอีก
ครับ ครับจากนั้นก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เชี่ยวชาญจากเยอรมันนะครับสองสองท่านนะครับคือ
ครับ ครับ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าผู้ ผู้ที่สนใจอยากไปร่วมฟัง มี มีคนช่วยแปลให้ไหมครับ?
ก็ อ่ามีครับ
อ๋อ ครับ
มีมีเราจะแปลเฉพาะ ภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ
ต้องต้องลงทะเบียนอะไรกันก่อน หรือว่าแจ้งล่วงหน้าไหมครับ หรือว่าไป
อ๋อ
ไปร่วมงานกันได้เลย
ได้แจ้งตอนนี้คือกำหนดไว้ที่ห้าสิบท่านนะครับห้าสิบท่านเรามีหนังสือไปแล้วแต่ว่า
อ๋อ ครับ
ก็จะมีท่านที่ไม่ได้มาก็มีนะครับแต่ว่าท่านที่จะสนใจจริงๆก็
ครับ
ติดต่อไป ได้นะครับที่ที่สำนักงานเรานะครับศูนย์
ครับ
ศูนย์ ห้า สี่
ครับ
เจ็ด หนึ่ง ศูนย์
ครับ
หนึ่ง สาม หกนะครับ
ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หก นะครับ
ต่อสองสี่
ต่อ สองสี่ เป็นกลุ่มงานสิ่งแวดล้อมนะครับของ
ครับ ครับครับผม
ทสจ.
ครับผมอาจจะได้สักห้าท่านหรือสิบท่านเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าถ้าติดต่อได้ในช่วงก่อนวันศุกร์นี้ได้ยิ่งดี
จังหวัดน่าน อ๋อ ครับ
เพราะจะได้ทางนำเรียนไปทางทาง จี ไอ แซด เพื่อจะขอเพิ่ม นะครับ
อืม ครับ แล้วเผื่ออิ
ครับ
มีเอกสงเอกสารอะไรจะได้เตรียมไว้ให้ถูกนะครับครับ
ครับ ครับครับเผื่อเอกสารได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำใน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 ช่วงนี้นะครับ
ครับ
sector นี้เนาะในส่วนส่วนวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ
ยี่สิบสี่ คุยกันทั้ง ทั้งสองวันก็คือจะประเด็นประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ เรื่องเรื่องน้ำครับเรื่องน้ำแต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องนะเพราะฝนที่ลงมาปุ๊บมันไปมันไปชะอะไรมามั่งอะไรมั่งนะครับอันนี้ก็
เรื่องน้ำ ครับ อืม อาๆครับ ๆ
ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องถามความความรู้สึกนึกคิดความอยากจะให้ทางถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะสนับสนุนยังไงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีคณะของจังหวัดน่านท่านคณะหนึ่งนะครับ
อืม
ที่ช่วงนี้ก็ไปศึกษาอยู่ที่ไปศึกษาดูงานที่เยอรมันนะครับ
อ๋อ ครับ
นำโดยท่านปลัดจังหวัดนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองน่านนะครับแล้วก็มีวิศวกร
อ๋อ ครับ
ก็คงจะไปเน้นเรื่องของการทำขยะให้เป็นเชื้อเพลิงนะครับเรื่องของพลังงานไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะครับ
อืม ครับ ครับ นี่ก็คือประเด็นที่น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า อาจจะสนใจอยากจะมาร่วม แต่ว่าวันนั้นติดจริงๆ ก็อาจจะส่งเป็นประเด็นคำถามได้นะครับ
ได้ครับ
ท่านอาจารย์ครับ วัน
ได้ครับ
ก็โทรมาที่หมายเลขเดิมนะครับ ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หก ต่อ หนึ่งสอง นะครับ
ต่อสองสี่ครับสอง
อ๋อต่อต่อ สองสองสี่ ขออภัยครับ
สองสี่
ต่อ สองสี่ นะครับ เผื่อว่าท่านผู้ฟังเองเนี่ยอยากจะเพิ่มเติมในประเด็นไหน อยากจะร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่าควรที่จะให้จังหวัดน่านบริหารจัดการน้ำไปในทิศทางใดนะครับก็
ครับ
อาจจะโทรศัพท์เข้ามาแจ้งกันก่อนเบื้องต้นก็ได้นะครับ จะได้มาร่วมพูดคุยกันในเวทีในวันนั้นครับ นอกจากนี้แล้วท่าน ท่านคุณหมอมานิตมีประเด็นเพิ่มเติมในประเด็นใดไหมครับ
เรื่องที่สองนะครับ
ครับ
เรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์โครงการปลูกต้นไม้สร้างบ้านเพื่อทศวรรษใหม่นะครับ
ปลูกต้นไม้ ครับ เป็นยังไงครับโครงการนี้ครับ
เป็นเป็นเป็นโครงการที่ได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่าการจังหวัดน่านท่านพงศักดิ์วังเสมอนะครับ
ครับ
ได้ได้ให้งบประมาณในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ส่วนมากจะเป็นกล้าไม้นะครับเพื่อที่จะสนับสนุนให้โดยมอบให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่านโดยท่านประสิทธิ์พระนาใหญ่ยิ่งนะครับ
ครับ ครับ
ดำเนินการจัดซื้อกล้าไม้จัดเตรียมกล้าไม้นะครับไว้ให้สำหรับท่านที่สมรสแต่งงานใหม่นะครับ
อ๋อแต่งงานกันใหม่ๆเลย
แต่งงานใหม่แต่งงานใหม่
ครับ
แต่งงานกี่ครั้งก็ได้ครับถ้าแต่งงานใหม่ อันนี้คุยเล่นๆนะครับสองก็ท่านที่มีคลอดลูกคนแรกคนคลอดลูกแต่ละคนนะครับคลอดลูก
<laughs> อา ครับ ๆ คนแรก
ไม่ใช่คนแรกครับติดติดคนแรกไปหน่อยคลอดลูกทุกคนนะครับ
อาๆ อา ๆครับ
ลูกเด็กเด็กที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ
ก็จะให้จะเอาสำเนาใบเกิดก็ได้สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนสมรสก็ได้นะครับ
ครับ
เป็นหลักฐานนะครับแล้วเราก็จะมีกล้าไม้ให้อย่างน้อยก็ห้าสิบต้นนะครับเพื่อที่จะไปปลูกในพื้นที่ของท่านเพื่อจะวางแผนการสร้างบ้านในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นการปลูกไม้ใช้สอยนะครับตั้งตั้งใจว่าถ้าแต่งงานแล้วถ้ามีลูกเนี่ยพอลูกเกิดมา
อืม อ๋อ ครับๆ
อีกหน่อยถ้าลูกโตขึ้นเป็นเป็นฝั่งเป็นฝาเนี่ย
อีกสักปีอีกสิบปีอีกยี่สิบ ปีจะได้เอาไม้เหล่านี้แหละเอาไปปลูกเป็นบ้าน
ครับ ครับครับ ครับ
ไปสร้างเป็นบ้านกัน
ครับ
อ้อครับ
ก็ก็มีไม้ให้หลายประเภทรวมไปถึงไม้มงคลต่างๆไม้พยูงที่ราคาแพงๆที่เราเห็นกัน
ๆ ครับ อืมที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้
ออกจับเป็นข่าวออกออกทีวีถ้าหน้าตาเป็นยังไงถ้าบ้านเราไม่มีแต่ว่าเอามาปลูกได้นะครับ
ครับๆ ครับ
ก็มีให้ครับเป็นไม้พยูงเป็นไม้ไม้ มงคลหนึ่งในไม้มงคลนะครับ
อืม ครับ
ทั้งไม้สักไม้ ไม้พยูงก็มีนะครับแล้ว
ๆมีเกณฑ์อะไรไหมครับว่า ต้องแต่งงานในช่วงไหนอะไรยังไง
อ๋อ อ๋อไม่ ไม่ไม่ครับถ้าเอ่อถ้าถ้าลูกนี่วันนี้ก็ไป
มี ลูกอะไรยังไง
ไป
ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับท่านพงศักดิ์วงศ์เสมอก็ได้ให้เกียรติมอบให้กับ น้องๆที่เกิดใหม่ที่เข้าโครงการนะครับที่ที่
ครับ
บ้านน้ำเกียนนะครับที่โรงเรียนบ้านน้ำเกียนวันนี้ในโครงการของจังหวัด
จังหวัดเคลื่อนที่นะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขครับ
จังหวัดพื้นที่ครับที่อ่า ครับครับ สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนนะครับก็จำนวนสิบสามรายที่น้ำเกียนครับ
ๆครับ วันนี้ก็มีเพิ่มอีก สิบสาม ราย
วันนี้สิบสามรายที่ท่านผู้ว่ามอบ
อ๋อครับ
เป็นประธานมอบนะครับอันนี้ก็ สามารถที่จะไปติดต่อได้นะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับรวมไปถึงท่านที่จะ
ๆครับ
วางแผนนะครับที่จะปลูกบ้านให้ลูกนะครับปลูกไม้ใช้สอยซึ่ง
ครับ
ท่านสามารถที่ปลูกได้ใช้ได้จริงนะครับไม่ใช่ปลูกชาตินี้แล้วใช้ชาติหน้าไม่ใช่นะครับจริงๆใช้ได้ครับใช้ได้ทันด้วยครับครับผม
<chuckles> ไม่ใช่นะครับ ครับ ๆหลักฐานที่ต้องไปขอรับนี่มีอะไรบ้างนะครับ
ก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านนะครับสำเนาบัตรถ้ามีนะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับ
สำเนาทะเบียนบ้าน ครับ
แต่ว่าที่หลักฐานก็การแต่งงานก็จะเป็นเรื่องของ
สำเนาใบสมรส
คำนวณสมรสนะครับแล้วก็
แล้วก็
ใบ
ใบเกิด หรือสูติบัตรลูกนะครับครับ
ใบเกิดนะสูติบัตรของลูกนะครับอันนี้ก็
อา
ฝาก
ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดี ๆ นะครับได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ด้วย
ครับ
และต่อไปอีกสิบ
ครับ
ปี ยี่สิบ ปีเนี่ย
ครับ
ลูกของเราก็สามารถนำเอาต้นไม้เหล่านี้แหละนะครับมาใช้ประโยชน์ได้ มาสร้างเป็นบ้าน ไม่ต้องไปตัดไม้ในป่าอะไรแล้วล่ะนะครับ
ครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดี
ครับ ครับผม
ครับ
อีก
เวลาใกล้จะหมดแล้วมีอีกหนึ่งโครงการเห็นบอกว่ามีเรื่องของ
ครับ อีกหนึ่งโครงการนะครับเป็นเรื่องของมูลที่ขาเทียมพระราชทานนะครับ
อ๋อ ครับ ๆ
มูลที่ขาเทียมพระราชทานและหนังสือนี่ก็เพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ได้ทำ
ครับ
บันทึกนำเรียนถึงผู้ว่าราชการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับที่จะขอความร่วมมือนะครับซึ่งมูลที่ขาเทียมพระราชทานเนี่ยก็
ครับ
ขอความร่วมมือ <coughs> พี่น้องคนไทยทุกท่านนะครับที่จะประสงค์จะบริจาคอลูมิเนียม
ครับ อลูมิเนียมนี่คือได้แก่อะไรบ้างครับพี่หมอครับ?
อลูมิเนียมคือกับ เศษกระป๋องที่ เศษกระป๋องน้ำอัดลมอะไรนะครับ
ก็คือไอ้ที่ฝาเปิดนะ
คาที่ฝาเปิดนะครับ
เอาเฉพาะที่ฝาเปิดใช่ไหมครับไอ้
เอาทั้งกระป๋องก็ได้ครับ
อ๋อทั้งกระป๋องก็ได้นะครับ
ครับครับผม
ครับ
ที่จะ ที่จะมอบบริจาคให้
เพื่อเอาไปผลิตเป็นขาเทียม
ครับ เป็นขาเทียมนะครับที่เป็นอันนี้ก็เป็นเป็นแนวทางหนึ่งที่ท่านอยากจะทำบุญแต่ว่าท่านมีวัสดุที่มันเป็น
ครับ อืม ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นขยะประเภทหนึ่งนะเนาะรีไซเคิลนะครับ
ใช่ครับเอามาสร้างประโยชน์กันดีกว่า
ครับ
ให้กับ
แล้วก็ถ้าจริงๆท่านสามารถส่งไปทางไปรษณีย์ได้นะครับ
คนพิการได้ใช้ประโยชน์ด้วย ครับ
ตอนนี้ผม ผมนำข้อมูลมา
ตอนนี้ก็คือถ้าใครจะร่วมบริจาคสามารถเอาไปให้ได้ที่ ทสจ.น่านเหรอครับ
ครับ ครับทสจน่านคาดว่าท่านผู้ว่าราชการคงจะตั้งที่
อืม ตั้งจุดรับบริจาคด้วย
จุดรับบริจาคซึ่งตอนนี้เราก็เสนอไปทางห้างร้านต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าต้องนำเรียนตอนนี้กำลังเพิ่งนำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับคงจะตั้งที่ศาลากลางแล้วก็
อ๋อครับ ครับ
ร้านค้าใหญ่ๆในเมืองน่านนะครับเพื่อที่จะขอรับบริจาคครับ
อืม ครับๆ ครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขเดิมนะครับ ศูนย์ห้าสี่
ครับ
เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หก
ครับรวม
ต่อสองสี่นะ
ครับเรื่องนี้ก็รวมไปถึงเรื่องเรื่องขยะรีไซเคิลนะครับเนาะเพราะว่าถ้าท่านที่อยู่ในเมือง
ครับ
ถ้าท่านมีเวลาเก็บขยะที่ขายได้ต่างๆเนี่ย แล้วก็จริงๆก็เราก็มีรายละเอียดอีกเยอะนะครับว่าอะไรราคา เท่าไหร่นะครับ ทีนี้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่านก็รับซื้อขยะนะครับแต่ขยะขยะขายได้นะครับอย่างเช่นอย่างถุงพลาสติกเนี่ยถุงก๊อบแก๊บแต่ต้องสะอาดและแห้งนะครับ
อ๋อเหรอครับ ครับ เออ เอาไปล้างให้สะอาดก่อนแล้วไป
ไม่ให้สะอาดไม่ต้องไม่ต้องสะอาดมากแล้วครับแต่ก็ไม่ให้มีกลิ่นก็พอนะครับ
ครับ อา
คือทำความสะอาดให้แห้งนะครับแล้วก็ของเราก็รับซื้อในกิโลกรัมละสองบาทอันนี้ซื้อ้ไม่ได้กำไรนะครับแต่ว่าอยากจะให้ขยะ
โอ ครับ ช่วยกันลดขยะปริมาณขยะใน
อ่าอ่าใช้การลดขยะนะครับแล้วก็เราซื้อวันอังคารสิ้นเดือน
พื้นที่
อ่าไม่ยกเว้นวันวันอังคารเดือนกันยายนนะครับ <laughs> ยุ่ง ต้องเป็นเดือนวันอังคารเดือนตุลาครับ
<chuckles> เป็นต้นไป เพราะช่วงกันยายนนี้ก็คืออย่างที่เราทราบกันดีว่ากำลังเป็นปีงบ
อ่าครับการกันยาคือครับครับ หมด
หมดปีงบประมาณ
ประมาณนะครับ
รายงงรายงานอะไรกันต่าง ๆ อยู่
วันอังคารนี้เราติดประชุมซึ่งจะต้อนรับผู้เชี่ยวชาญจากเยอรมันด้วยก็
อ๋อครับ
ครับ
ก็คือเป็นประจำทุกวัน ทุกเย็นวันอังคารเหรอครับ?
ทุกทุกวันอังคารในในเวลาราชการนะครับก่อนเที่ยงนะครับจริงๆก่อนเที่ยงซึ่งเรามีบริษัทวงพาณิชย์ของน่านเนี่ยมารับซื้อครับ
อ๋อ เวลาราชการ อ๋อ เหรอครับครับ
ที่นั่นครับเราก็ทำเป็นธนาคารวัสดุรีไซเคิลก็ฝากนำเรียนพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองน่านหรือใกล้ๆนะครับ
ๆต่อไปก็เดือน ครับ อืมครับ
พี่น้องที่เป็นข้าราชการนะครับเอามา เอามาขายที่นั่นได้นะครับหรือว่าจะจะทำจะบริจาคอะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ก็เราไม่ได้หวังครับครับ
ไม่หวังเงินอะไรล่ะ อยากเอามาบริจาคก็ทำได้เหมือนกัน
ครับครับแล้วเราก็
อืม
ยังกำลังเริ่มดำเนินการนะครับผม
ครับยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกวันอังคารนะครับ ที่ทาง สทสจ.น่าน
ครับ
ก็มีอะไรบ้างนะครับ ยังมี
มี
มีถุงพลาสติก
มีมีทั้งหมดขวดน้ำนะครับ
มี ได้หมดเลยนะครับขวดน้ำกล่องนม
ได้หมดครับแก้วยกเว้นกระจกอย่างเดียวนะครับแก้วนะ
อ๋อกระจกไม่รับนะครับ
ครับขวด ขวดใสขวดขาวกระดาษได้หมดครับกระดาษ
กระดาษ ครับ น กระดาษหนังสือพิมพ์ อะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ?
กระดาษสีพิมพ์เนี่ยถ้าเป็นเล่มนี่ก็กิโลละสี่บาทนะ
อ้อ
ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเป็น
ก็ไปดูรายละเอียดเราจะ จะมีรายการบอกว่าราคาอะไรเท่าไรอยู่
อ่าอ่ามันจะมีรายการครับจริงๆมันมันอยู่ในเว็บไซต์เนาะเราก็ไม่อยาก
อ๋อ เว็บไซต์ของ รสจ.
อ่าครับก็มีครับก็มีราคาที่เราขึ้นให้ดูนะครับ
ก็เข้าไปดูกันได้ อืม ครับ
อันนี้ก็ก็ส่วนหนึ่งถ้าบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเนาะอย่าง อย่างขวดน้ำนะถ้าเป็นขวดขาวขุ่นนี่ก็
ครับ ครับ
อ่ากิโลประมาณยี่สิบบาทอ่าถ้าเป็นขวดเพชรขวดพีทีที่เป็นจุกมันเป็น บุ๋มๆเข้าไปนะอันก็ประมาณกิโลละสิบ
ครับๆ ๆ
สิบสาม สิบสี่บาทอันนี้คือต่างกันแต่ถ้าท่านรวมกันเนี่ยเราจะคิดราคาต่ำของ
โอ้โฮ
ที่รวมอยู่
อา
อยู่นะครับหมายความว่าถ้าเอา
ๆถ้าไม่ได้แยก
สิบสี่กับยี่สิบมารวมกันเนี่ยเราก็สิบสี่
<chuckles> แยกมาด้วย
อันนี้ต้องแยก
เออครับๆ
แต่ถ้าท่าน ใหม่ๆก็อาจจะไม่เข้าใจก็ก็ไป
ก็ลองมาอันนี้กันก่อนอืม
ดูนะครับเราก็ครับแลกเปลี่ยนกันได้ครับ
แต่ผมเชื่อว่าเป็น อาจจะได้เงินอะไรไม่เยอะเท่าไร แต่สิ่งที่ได้มาก็คือช่วยกันลดปริมาณขยะที่มันอยู่ในพื้นที่ต่าง
ครับคือครับ ครับไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาลกที่บ้านเรานะครับ
ๆนี่ ใช่และแต่ละอย่างเนี่ย ก็คือการย่อยสลายเนี่ย โอ้โฮ ไม่ใช่เป็นปี สอง ปี เป็น สิบ ปี แต่เป็น
เป็นร้อยร้อยไปสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยห้าสิบปีครับ
ร้อยปี เป็นสี่ร้อยห้าสิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ ช่วงท้ายของรายการวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางคุณหมอมานิต ธนวงศ์นะครับ
เอ่อมีเอ่อ
ครับ
มีเรื่องของชนิดพันธุ์ต่างถิ่นนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์เรื่องชนิดพันธุ์ต่างถิ่นซึ่งจะจัดในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับที่ที่น้ำเกียนนะครับคงสถานที่ก็คงจะต้องประชุมคณะทำงานอีกครั้งหนึ่ง
มี มีเพิ่มเติมประเด็นใดเพิ่ม ครับครับ อ๋อ ครับ
อาจจะเป็นที่โรงเรียนบ้านเด่นหรือว่าที่ที่อบตนะครับ
สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
ที่ที่
เออสามสามสิบตุลาคมสามสิบตุลาคมครับ
สามสิบตุลาคมครับ ที่น้ำเกียน
ก็
มีความสำคัญยังไงครับ เรื่องของชนิดพันธุ์ต่างถิ่น
ก็ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นก็คือสิ่งที่เข้ามาในถิ่นบ้านเราแล้ว ขยายพันธุ์ได้
อืม
ไม่ว่าพืชหรือสัตว์นะครับแล้วก็
เหมือนกับว่าใน ในบ้านเราเนี่ยไม่มีแต่ไปอยู่จากที่อื่น
ไม่มีครับ
แล้วมาอยู่บ้านเรา
ครับ
แล้วก็แพร่ แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเรา
ครับ ครับครับแล้วก็อย่างเช่นผักตบชวาเงี้ย
อย่างเช่นอะไรครับ? อ๋อ ครับ
ไมยราบยักษ์นะครับหอยเชอรี่นะครับ
ครับ หอยเชอรี่
ปลาชักเกอร์ปลา
หอยปลาดูดตัวใหญ่
ปลาดูตัวใหญ่ครับ
ๆนะ ครับ ครับ ๆ
เต่าแก้มแดงหรือตะภาพน้ำ
อืม
ไต้หวันตะภาพน้ำญี่ปุ่นนี่เต่าตะภาพน้ำแก้มแดงเนี่ยนะครับ
ครับ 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 ๆ
แล้วแม้แต่บัวตองนะครับมีนกกระจอกเทศใหญ่อะไรประมาณนี้ครับนกพิราบเนี่ย
อ๋อ บัวตองนี่ก็คือพืชต่างถิ่นเหมือนกันเหรอครับ?
พืชต่างถิ่นครับพืชต่างถิ่นครับนี่คือเข้ามาแล้วอยู่สาสามารถที่ขยายพันธุ์ได้
อืม ครับ
แต่พูดถึงเรื่องของ บัวตองกับไมยราบยักษ์เนี่ยเรามักจะให้เออบัวตองยังยังสวยเนาะแต่ไมยราบ
ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว อะไร ครับ
<laughs> อันนี้ก็มองหลายๆมุมครับที่สำคัญพวกนี้จะทำลายระบบนิเวศเดิมนะครับทำให้
ครับ อืม
อ่า พืชอะไรบางอย่างหายไปอย่างเช่นถ้าในนาข้าวนี่ก็เห็นชัดว่าผัก
อย่างครับ ครับ หอยเชอรี่นะครับอะไรต่างๆ
อ่าหอยเชอรี่
ครับ
ครับ ทำให้หอยหอยโข่งบ้านเราหายไปเลยนะครับ
ครับ อย่างปลาดูดก็เหมือนกันนะครับ ปลาซักเกอร์อาจจะเลี้ยงในตู้ตัวเล็ก
ครับปลาปลาซักเกอร์
ๆ สวยงาม แต่พอเลี้ยงโตใหญ่ขึ้นเอาไปทิ้งในแม่น้ำต่างๆเขาโอ้โฮ
เออ ปลานี่เขากินสัตว์หน้าดินหมดครับรวมไปถึงเขาไม่ได้เลือกครับไม่ได้เลือกว่าเป็นไข่
เหรอครับ อืม
ปลาเล็กปลาน้อยเขาเจอเขาก็กินหมดอันนี้ก็
โอ้โฮ เพราะฉะนั้นปลาอะไรในพื้นถิ่นของเราอาจจะโดนผลกระทบตรงนี้ด้วย
จริงๆครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยาวมากมีกฎหมายมีอะไรห้ามแต่ว่าของเรา
ครับ ครับ
ในทางปฏิบัติอาจจะหย่อนไปหน่อยหรือว่า
อืม
อาจจะคือแบบสังคมไทยๆอะเนาะ
อืม
<laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ครับ
<chuckles> แต่ทีนี้ต้องมาพูดกัน
ครับเดี๋ยวถ้าใกล้ๆงานเราค่อยให้นำเสนออีกรอบนึงครับฝาก
อันนี้มากขึ้นนะครับได้ครับครับยังไงก็เรียนเชิญมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ฝากครับครับ
ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ต้องขอขอบคุณคุณหมอมานิต ธนวงศ์นะครับ หัวหน้ากลุ่มงานสิ่งแวดล้อมจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่านร่วมพูดคุยกันในรายการ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
พบกับรายการได้ใหม่วันจันทร์ครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ